Mind&Nat
เว้ยบันนี่เธอเล่นระเบิดอีกแล้วนะ
ใช่ก็ฉันก็ต้องป้องกันตัวไว้หน่อยสินี่วันนี้บันนี่ขอนำเสนอเครื่องยนต์มาตรฐานรูปแบบใหม่ในการใช้เดินทางนั่นเองนี่คือยานพาหนะชนิดใหม่ที่สำหรับการใช้เดินทางไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศลำนี้ไปได้หมดทุกที่ชายเกิลเธอเชื่อไหมว่ามันจะบินได้
บันนี่ฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันเห็นเธอลอยอยู่กลางอากาศนะบันนี่
ถ้าเธอไม่เชื่อมันบินได้คอยดูนะไปเลยอ่างน้ำลอยได้ว้าย
เฮ้ยฉันไม่เห็นว่าเธอลอยอยู่ในอ่างน้ำฉันเห็นว่าเธอลอยอยู่กลางอากาศไงล่ะที่ฉันว่าน่ะ
อ๋อเหรอชายเกิลเธอไม่เห็นเหรอโอ้ยอ่างน้ำไร้ประโยชน์มากเลยแฮะชายเกิลไม่เห็นได้ยังไงอ่างน้ำเราได้โซฟาชายเกิลเห็นไหม
ฉันเห็นโซฟาของเธอ
โซฟาลอยได้ว้า
ว้าวว้ายฉันนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนึกถึงไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์น่ะแต่อันนี้เป็นโซฟาแฮร์รี่แทนน่ะ
โซฟา โซฟาบินได้เหมือนกันนะเนี่ยชายเกิลเพิ่งรู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ฉันเพิ่งรู้เอ๊ะว่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้ตกมาที่เขาวงกตเดิมนี่
เฮ้ยจริงด้วยแฮะบันนี่เพิ่งสังเกตอุ้ยมัวแต่เล่นอยู่ตั้งนานก็คิดว่าเราอยู่ในสนามหญ้าหลังบ้านที่ไหนได้อยู่ในเขาวงกตได้ยังไงเนี่ยแต่ยังดีที่บันนี่จะเสกอะไรก็ได้นะเนี่ยรอบนี้
เอ้า เจอ สนามที่นี่มันกว้างมากเลยนะเนี่ยฉันไปด้วยสิฉันไปด้วยสิฉันไปด้วยสิฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอ๊ะฉันขึ้นมาแล
มาเร็วชายเกิล พร้อมยัง
้ว
ไป
ไปเลย
โอ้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 ติดอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้
ชายเกิลเราติดอะไร
ว้ายฉัน
ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
เออ เออเออ
ไอ้รีบลงจากรถก่อนเลยโอ้รอบนี้ตามันแดงมากเลยชายเกิลดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย
โอ้มันจะทำรถเราพังปะเนี่ย
นี่มันผีปากฉีกตาแดงนะ
นี่มัน เฮ้ย
โอ้
หายไปไหนแล้วเนี่ย
รีบขึ้นรีบขึ้นรถ
เร็วขึ้นเร็วรีบขึ้นรถก่อน
เร็ว รีบขับหนีไปเถอะอยู่ดีๆมาได้ยังไงเนี่ย
โว้วโว้มาตามมาแล้วว้าย
เฮ้ย ยาย
ย
โอ้
า
โดนลากลงจากรถเฉยเลย บันนี่ฉันว่าเราเดินในเขาวงกตน่าจะไม่รอดมันวิ่งไวมากเลยนะขนาดตามรถได้ด้วยนะ
ใช่ฉันว่ารอบนี้เรารถเข้าเขาวงกตเลยดีกว่าชายเกิลไปเร็ว
เฮ้ย
ว้า
ย
ย
เอา
โอ้เข้าได้แต่เลี้ยวไม่ได้ชายเกิลเราต้องลงเลยไหมเนี่ย
โอ้ยฉันว่าลงเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงดีกว่าไวที่สุดแล้ว อ้าวโดนปิดทางไปเร็วชายเกิลวิ่งเร็ววิ่ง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 
บันนี่มา เฮ้ย อย่างน้อยเราก็กั้นมันไว้ตรงนี้แล้วมันคงมาไม่ได้แล้วแหละ
จริงด้วยชายเกิลไปเร็ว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 
เร็ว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 
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้บันนี่ว่าทางนี้นะ
ตรงนี้มันมีกับดักด้วยนะถ้าฉันจำไม่ผิดนี่ไง
ใช่ใช่ตรงนั้นไงบันนี่เช็คแล้ว
เอ
มาเร็วมาเช็ค
อ เฮ้ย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 มันยังไม่มามันยังไม่มาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วบันนี่
เร็วเร็วเร็วชายเกิลเร็ว
เออเออเออ
บันนี่ได้ยินเสียงบันนี่ได้ยินเสียงเร็ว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 ชายเกิลมาเร็ว
บันนี่ เธออยู่ไหนน่ะเธออยู่ไหนน่ะ
ขึ้นมาหอคอยเร็วชายเกิล
ว้าย บันนี่เร็วเร็วเร็วฉันขึ้นมาแล้ว
ไปเร็วชายเกิลรีบไปดีกว่า
เมื่อกี้นะฉันคิดว่าฉันเดินกลับไปหาเธอที่ไหนได้มันคือเสียงมันอยู่ตรงนั้นน่ะฉันหวังว่านะมันคงไม่ขึ้นมาบนนี้หรือว่าเราต้องหาอะไรกั้นไว้
นี่เนี่ยบันนี่กั้นแล้วไม่ให้มันเข้ามา <laughs> ฮ่าคราวนี้มันมาไม่ได้หรอกชายเกิลบันนี่เชื่ออย่างนั้นนะชายเกิลเชื่ออย่างนั้นเปล่า
ฉันก็เชื่ออย่างนั้นมันเป็นผีปากฉีกตาแดงที่โหดมากเลยน่ะ
บันนี่ว่าเรารีบวิ่งไปถึงทางออกให้เร็วที่สุดเลยดีกว่าเชื่อก่อนที่มันจะมาเนาะ
ไปไปไปงั้นไปกันเถอะบันนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันหวังว่ามันคงตามเรามาไม่ทันนะ
มันคงไม่ตามเรามาหรอกชายเกิลเพราะเราอยู่ไกลมากเลยตอนนี้น่ะ
ตอนนี้เราคงปลอดภัยงั้นเรารีบไปให้ถึงทางออกกันดีกว่าบันนี่
ใช่เลยทุกคนเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับว่าเราจะถึงทางออกโดยไวที่สุดหรือเปล่าชายเกิลเรารีบไปกันดีกว่า
โอเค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 
แต่ได้แต่ อ้าชายเกิลปัดปัดปัดถอย
อ๋อ จะ
ถอย
เร็วรีบวิ่ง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 เฮ้ย
ถอยเร็วเร็วเร็ว เร็ว กลับทางเดิมกลับทางเดิม
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
เร็ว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  ไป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 เฮ้
เร็ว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 วิ่ง
ยบันนี่มันวิ่งไวกว่าเราเยอะมากเลยนะ
ว้าย จริงด้วยชายเกิลอยากกลับเป็นถิ่นของมันเลยแฮะเข้าที่เข้าที่ระวังไปอย่า
เร็ว
พลังใบ
เฮ้ยโอ้ยเธอกระโดดไกลมาก
พลังใบ
ใบแครอทเหรอ
มาเลยชายเกิล ใช่ยา
โอ้โห
ย
โอ้ยฉันว่านะ
เดชายเกิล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 
เราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งไปอีกรอบหนึ่งก่อนที่มันจะมารอบนี้เราอย่าได้หยุดอย่าได้หยุดเด็ดขาดโอ้ฉันติดเธอน่ะ
อุ้ยเด็กโอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โหโอเคโอเคชายเกิลมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ โอ้โอ้ โอ้
เร็วมาเร็ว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 เอาไปไปไป
โอ้ โอ้โอ้ไปต่อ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 
ไปไปไปโอ้ยตายแต่ชายเกิลรอบนี้เราน่าต้องเราต้องรอดเราต้องรอดทุกคนต้องรอดนะครับ
โอ้ย เราต้องรอดใช่ใช่ใช่เราต้องรอด
ว้ายตกใจหมดเลยชายเกิล
เออเออเอ้ย มันมาแล้วเหรอเฮ้ย
นี่มันอยู่นี่
เฮ้ยเออโอ้ยบันนี่
มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ชายเกิลทำไงเราอ้อม
แล้วเราจะไปกันยังไงอะ
ไปทางไหนดี นั่นน่ะสิ
เราต้องอ้อมไปอีกทางเร็ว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 
ไปทางนี้ทางนี้ชายเกิล เอามาทางนี้ทางนี้ไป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 
โอ้ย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 
เราต้องเปลี่ยนทางเราต้องเปลี่ยนทาง มาเร็ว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 
ฉันกำลังไปฉันกำลังตามเธอไปอยู่
ทางนี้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ
ไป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 
ฉันว่ามันกำลังหยุดหาเราอยู่แน่เลยนะ
จริงด้วยชายเกิลฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ทางนี้ฉันไม่ค่อยคุ้นเคยเลย
ใช่ฉันก็ไม่ค่อยคุ้นเคย
เฮ้ยเราจะไปหาทางออกถูกไหมเนี่ยเอานี่มาทางตันนี่นา
นั่นน่ะสิชายเกิล
ดูทางนี้
บันนี่เริ่มงงแล้วนะ
ทุกคนเป็นกำลังใจ
เราต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย
ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยกันกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ
วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
อุ๊ย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายบันนี่คิดว่าจะอยู่แถวนี้แน่ในทางออกนะเอ้ยทางนี้ทางนี้ชายเกิลทางนี้
ไปต่อไปต่อมันดูเหมือนกันไปหมดเลยน่ะ
ทางนี้ ใช่บันนี่ต้องจำทิศไว้เพราะว่าถ้าเกิดเราจำทิศได้เนี่ยเราก็จะหาทางออกได้ชายเกิลเชื่อบันนี่สิ
ฉันเชื่อเธอ
มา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 ทางนี้ทางนี้ชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บันนี่จำทิศอยู่นี่บันนี่เริ่มหลงทิศแล้วแฮะ
เอ๊ะ ฉันจะพยายามตามติดเธอไม่ให้คลาดสายตา
บันนี่ยังจำอยู่ บันนี่ยังจำดูทางนี้ทางนี้ชายเกิล
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดีมากบันนี่เชื่อว่าเราจะถึงทางออกแล้วนะ ทางออกจะอยู่ขวามือข้างหน้านี่แหละชายเกิลมันเร็วนี่ไง
เฮ้ย ฉันเชื่ออย่างนั้น
เย
เย้้ว้าว
ในที่สุดเราก็รอดว้าว
ไฮ
เจ๋งมากเลยแฮะโว้
ในที่สุดเรารอดแล้วบันนี่เราไปต่อกันเถอะ
ว ใช่ ไปเดินไปต่อกันไปต่อกันรันดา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 
ฉันจำได้นะว่าข้างหน้าน่ะมันจะตาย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 
โอ้โอ้พระเจ้าโอ้ โอ้ชายเกิลถอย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  ยังไงดีไปทางไหนต่อ
กวักมือเรียกด้วยเจอระยะประชิดแบบนี้
ไปทางไหนต่อ ไปทางไหน
ออกสิบันนี่ออกสิบันนี่นี่เอือน
ถอยถอยถอย โอ้โหมันมาดักเราในนี้เลยแหละชายเกิล
ฉันดูแล้วเหมือนมือมันยาวขึ้นนะบันนี่มันสามารถดึงเราได้ง่ายขึ้นน่ะ
โหให้ตายเถอะเราอุตส่าห์หนีมาถึงทางออกแล้วเนี่ยทุกคนดูสิ
บันนี่ เอ้า เมื่อกี้ฉันเห็นเธออยู่แวบๆแล้วเธอหายไปแล้ว
อันนี้อยู่นี่ชายเกิล ชายเกิลบันนี่อยู่นี่
เอ๊ะเฮ้ย
ชายเกิลบันนี่อยู่นี่
เธอไปอยู่ข้างบนนั้นได้ยังไงน่ะ
เออขึ้นลงมาก่อนโอ้ยก็ฉันกลัวดิเลยไปวิ่งอยู่ในท่อข้างบนดีกว่า โอ้ยให้ตายเถอะ
บันนี่ฉันว่านะเรารีบไปให้ถึงตรงประตูที่มีห้องที่มีประตูปิดกันเถอะไอ้ทางออกน่ะ
ใช่ฉันว่าเราต้องไปตรงนั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราหนีไม่ได้เราก็ขังตัวเองอยู่ในห้องมันน่าจะสะดวกกว่านะชายเกิล
อย่างน้อยมันก็คงเข้ามาหาเราไม่ได้น่ะ
ชายเกิลมาเร็วเราต้องสแกนพร้อมกันสองคนหนึ่งสองสาม
สองสามฮึบ โอเคเฮ้ยรีบเข้ารีบเข้าและรีบปิดก่อนที่มันจะมา
โอเคตอนนี้เราปิดประตูได้แล้วนะครับทุกคน เราอยู่ที่ทางออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วในที่สุดเราก็ ชนะสักทีใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลย
โอเคกระโดดลงมาข้างล่าง
โอ้ เฮ้ยความฝันที่จะได้กลับบ้านเราก็จะเป็นจริง
โอ้ยบันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละชายเกิล อันนี้มีอะไรเนี่ย
เออ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าห้องนี้เราไม่เคยเดินเข้ามาหรือเคยเข้ามาแล้วแต่ฉันจำไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องควบคุมนี่ชายเกิล
อุ๊ยบันนี่หรือว่าห้องควบคุมนี้เป็นห้องที่พาเรามายังเขาวงกตตลอดเวลาเลย
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะชายเกิลงั้นเราทำให้มันพังไหม
ก็ดีนะ
ฉันว่าน่าจะดีกว่านะ
ฉันว่า
ทำให้พังทำให้พัง
ทำให้ห้องนี้มันพังไปเลยพังทำ
นี่นะนี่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 
ถ้ามันพังขึ้นมานะเราน่าจะได้กลับบ้านได้แหละเฮ้ย
เฮ้ยทำยังไงมันก็ไม่พังเลยแฮะชายเกิลทำยังไงดีอะ
ไม่ต้อง ห่วงเดี๋ยวฉันจะลองยิงเข้าไปนะบันนี่ฮึบ นี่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 ระเบิดระเบิดระเบิดมันด่วน
นี่แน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 ่
เฮ้ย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 
ฉันว่ามันน่าจะพังแล้วนะชายเกิลเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเร็ว
เฮ้ยไปกันเถอะบันนี่เธออย่าลืมถือ
อุ้ย อุ้ยมันกวักมืออยู่ชายเกิล
เธออย่าลืมถืออาวุธนี่แน่เฮ้ยมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ทำไงดีอะ เฮ้ยมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันติดตู้
ยิง ยิง
ยิงมันจัดการมันตรงนี้แหละ
จัดการเฮ้ย นี่แน่
นี่แน่จัดการมันตรงนี้แหละ
เฮ้ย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 
จัดการมันตรงนี้แหละ
ว้ายเฮ้ยมันกระโดดมาแล้วมันเป็นตัวสีแดงแล้วนะบันนี่เย
นี่แน่ ว้าว้ ตัวสีแดงมันโหดมากเลย
ย มัน up level ขึ้นนะ
นั่นนะสิห้องนี้ต้องเป็นห้องควบคุมของมันแน่เลย นั่นไงวันนี้ว่าแล้วจริงด้วย